บรรยากาศปีใหม่เมืองเริ่มแล้วครับผม อันนี้หนานพ้นครับผม
ได้เว้ยเนาะ
ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
<laughs> นี่เพื่อนหมูด้วยกันครับ อันนี้หมูอุ้ย
เออ
อันนี้เซลล์เนาะ
ไปอัน
อันนี้นาสาย อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวครับดิกี้
ไปส่งเคาะดอน้ำเรียบร้อยแล้ว
เอ่อเรียบร้อยเนาะกี่กี่หลังครับวันนี้
อ่ะ แต่วันนี้ได้สิบหลังแต่บ่ได้นับทั้งเถื่อเนาะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปแต่เดี๋ยวนี้จะเป็นภาคบันเทิงก่อนครับ
เอ่อปอปอกันเนาะ
อ่ะพอก่อน
แปดสิบกว่าหลัง
เออ ได้เจ็ดสิบแปดหลังครับเกือบเกือบถึงแปดสิบเหมือนกันนะ
เจ็ดสิบแปดหลัง
ยังมาถึงเป้าเลยเนาะ
เกือบถึงแปดสิบแล้วเออเกือบมันยังบ่ถึงเป้าด้วย
ยังมาถึงเป้าเนาะ
แฮมสาวกว่าหลังยังก่อน
เหลือมเสาหลัง
อ๋อ
บอกครับ
<laughs> เป็นอย่างคือบอกเอามาละตัว
นี่การงดหลับนี่ก่อนเนาะ
<laughs>
ไอ้สั่งสวิตเซอร์แลนด์มากันอ่ะ
เหมือนเดิม เออ ก็อันสามร้อยทอนเสาเนี่ยก็ต้องว่า
ผืนผืนผืนอะไรกันน่ะ
มานอนกึดหลายรอบเหมือนกันก็จะซื้อเสื้อผืนนี้นะ
อ๋อหมายตาไว้ก่อนนี่เนาะ
เออสามร้อยทอนเสาครับ
<laughs>
อันนี้อันนี้จองจองจองกี่ปีแล้วนะนี่ก็จะได้นี่
ก็ สองเดือนเนาะไปกำพอสองรอบ
เออ
เออ
กลับห้องสองรอบ
แล้วก็มานอนกึดอยู่บ้านว่าจะเปิงก็บ่เปิงนี่เนาะ
ปิ๊กไปพอปิ๊กไปพอนี่หอยมือติดอยู่เนาะ
เออพอดีก็เลยกึดจะได้ปิกไปเอา
เออสาม
ต่อแล้วต่อแหมเป็นรถคือเสาบาทสามร้อยทอนเสา
สามร้อยดอลลาร์
อ้าวจวดสัตว์น่ะบ่มีสัตว์นี่จวดอย่างเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับนายจันเอกครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าภาพ
ครับ อันนี้น้อยๆเนาะ พี่น้องหมดแล้วกันมั้งครับผม
สวัสดีครับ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 
สงกรานต์ครับผมสวัสดีสงกรานต์เนาะสงกรานต์
สวัสดีสงกรานต์ครับ
ตามม่วนตามตาม
ไม่รู้